ไม่ไหวไม่ไหว
ไหว ตาย
คิริโตะน่ะตั้งแต่คืนนั้นทุกๆคืน ก็บอกมาตลอดว่าฉันจะไม่ตายสินะ เพราะงั้นถ้าเกิดฉันตายไปคิริโตะก็พยายามมีชีวิตต่อไปนะมีชีวิตต่อไปจนกว่าโลกนี้จะจบลง ความหมายที่โลกนี้เกิดขึ้นความหมายที่คนอ่อนแออย่างฉันมาที่นี่ แล้วก็ ค้นหาความหมายที่ฉันกับเธอได้มาเจอกันด้วยนะ นั่นคือคำขอของฉันล่ะ ที่ได้เจอกับเธอ ที่ได้อยู่เคียงข้างเธอ ฉันดีใจจริงๆ ขอบคุณนะ แล้วก็ลาก่อน
จะแพ้ว่ะ
เฮ้ยไม่แพ้ไม่แพ้
เฮ้ย
เฮ้ย ปฏิหารย์มีจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัว damage หาย เฮ้ยเกินไปหัวหน้า เฮ้ยเฮ้ย เกินไปล่ะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เคเย็ดมากโคตรตึงไอ้เหี้ย